มีใช่ไหมจันโอมีอะไรอยากพูดไหมเอา เสริมแล้วหน่อยเสริมแล้วหน่อย
ค่ะเท่าที่สังเกตเนี่ยที่มีคดีความเกิดมาจากทิฏฐิ ความมีตัวตน ตัวกูของกูทั้งนั้นค่ะบางทีเนี่ยที่ ประมาณ <laughs> ไม่ถึง1ตารางวาก็สู้ฟ้องร้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับที่ของกูอะไรประมาณเนี้ย คือแบบทิฏฐิหรือความมีตัวตนเนี่ยมัน เป็นอวิชชาตัวใหญ่จริงๆค่ะมันทำให้คนเราบางทีฆ่ากันก็ได้ ค่ะแล้วก็เกิดเป็นคดีความที่ศาลเนี่ยก็ส่วนใหญ่น่า มาจากเรื่องนี้ ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องอะไรฆ่ากันทะเลาะกันอะไรก็มาแต่เรื่องนี้ทั้งหมด นิดๆหน่อยๆยอมกันไม่ได้โดยทิฏฐิมานะ เยอะแยะในคดีในศาล แล้วก็ไกล่เกลี่ยยากตัดสินยาก เพราะว่ามันมีทิฏฐิมานะ เลยเรื่องใหญ่โตบางทีฟ้องกันถึงขั้นคดีแพ่งคดีอาญา ลามไปหลายคดีสุดท้ายโอ้โหคดีจะเสร็จหมดเงินไม่รู้มากมายมหาศาลหมดไปทั้งสองฝ่าย เนี่ย โอ้ยพูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ด้วยทิฏฐิมานะทั้งหมดนะ สุดท้ายไม่มีอะไรเลยมีแต่ทิฏฐิมานะ มันเลยยาก ถึงบอกว่า ไอ้เรื่องนี้มันไม่รู้จะพูดว่าอะไร ไม่รู้จะพูดยังไงอยู่ที่บารมีอย่างเดียวนะบุญวาสนาบารมีเขามาดีเขาก็เลยมันง่ายหมดนะ ไอ้คนที่บุญวาสนาบารมีมาน้อยโอ้โหมันยากไปหมดเลย จะสอนจะพูดอะไรจะสอนอะไรก็ยากไปหมดมีแต่ทิฏฐิมานะมีแต่ ความคิดความเห็นมีแต่ทิฏฐิมานะเจ้าตัวสอนยากไปหมดนะ ไอ้คนที่มันมีบุญวาสนาบารมีแต่ว่าก่อนมันง่ายไปหมดเลย ง่ายไปหมด เนี่ยต้องบอกว่า มัน คือคนมัน จะพูดว่าไงมันต่างกันที่บารมี มันต่างกันที่บารมี มันไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรคือ บารมีมันมาไม่เท่ากันเรียกว่าต้นทุนมันมาไม่เท่ากัน บารมีมันสร้างมาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นต้องสร้างเข้าบารมี10นี่ บารมี10สร้างเข้าต้องสร้างเข้า บารมี10มันสร้างมาต้นทุนไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นใหญ่ ในสวรรค์ชั้นใดไม่ว่าจะเป็นใหญ่ในชั้น ยมพยายมพบาล ในชั้นล่างเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นเบื้องบนเป็นใหญ่ในสวรรค์เบื้องล่างไม่ว่าเทพ ไม่ว่าพระอินทร์พระพรหมพระอิศวรต่างๆเนี่ย เป็นใหญ่ในสวรรค์ทุกชั้น จนถึงเป็นใหญ่ในชั้น นรกเนี่ยพญายมบาล เนี่ย ล้วนแต่มาจากบารมี10ทั้งนั้นเนี่ยสร้างมาจากบารมี10เป็นใหญ่ในโลกมนุษย์เป็นจอมจักรพรรดิมหาราชเป็นมหาเศรษฐี ล้วนแต่สร้างบารมี10มา ละบาปกรรมชั่ว แล้วก็สร้างคุณงามความดีบารมี10บาปกรรมชั่ว ที่พระเจ้าตรัสว่า บาปกรรมชั่ว การคิดการพูดการกระทำเนี่ย บาปกรรมชั่วใดสิ่งใดไม่เคยกระทำเนี่ย ถ้ามัน ทำไปแล้วพูดไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยต้องมาสำนึกเสียใจในภายหลังอย่าทำซะเลยดีกว่า บาปกรรมชั่วใดๆเนี่ย ทางกายวาจาเนี่ย ถ้ามันยังไม่เคยกระทำเนี่ย ทำไปแล้วพูดออกไปแล้วต้องไปเสียใจสำนึกเสียใจในภายหลังอย่าพูดอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ซะเลยดีกว่า เนี่ย พระเจ้าตรัสไว้เลย แต่ถ้ามันพลาดพลั้งไปแล้วเพราะเราเกิดมาคนเราทุกคนมันไม่ได้เป็นพระอรหันต์มาแต่แรก ก็ อย่าได้กระทำอีกแล้วอย่ามาติดค้างอยู่ในใจ อย่าเอามาติดค้างในใจอีกอย่าพูดถึงอีกอย่าคิดถึงอีก เนี่ย แล้วก็บุญกุศลใด ยังไม่ได้ทำให้ทำยิ่งขึ้นไป ไอ้ที่ทำแล้วก็รักษาไว้ดีอย่าให้ตกต่ำลงมาอีก เป็นความดีไปแล้วเป็นบุญกุศลดีไปแล้วไม่ใช่ ละบาปละฝ่ายความดีไปทำบาปกรรมชั่วอีก อุตส่าห์ละบาปกรรมชั่วมาทำความดีแทบตาย สุดท้ายก็ทิ้งความดีทั้งหมด กลับไปทำในฝ่าย ความบาปกรรมชั่วอีกเนี่ย พุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในสัมมาประธานสี่เนี่ย คือ โพธิปักขียธรรม37ประการหรือธรรมที่พระพุทธเจ้า ได้วางรากฐานแห่งธรรมไว้ในวันมาฆบูชาพุทธเจ้าทุกพระองค์จะมีวันมาฆบูชา ซึ่งแต่ละพระองค์ จะมีพระอรหันต์ที่พระองค์บวชเอง มีพระอรหันต์ไม่เท่ากัน อย่างพุทธเจ้าของเรามีพระอรหันต์ 1,250 รูปมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันมาฆบูชาพุทธเจ้าทุกองค์จะมีวันมาฆบูชา แต่พระพุทธเจ้าของเรามีพระอรหันต์ 1,250 รูปที่เป็นพระอรหันต์หมดแล้วแล้วพระเจ้าก็เป็นผู้บวชเองเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา พุทธเจ้าวางรากฐานในการที่พระอรหันต์ทั้งหลายออกไปแสดงธรรม3ข้อข้อหนึ่งสัพพปาปัสสะกนัง ละบาปกรรมชั่วทั้งปวงโดยเด็ดขาดเนี่ย คือ เมื่อละบาปกรรมชั่วทั้งปวงโดยเด็ดขาดเมื่ออยู่ในสัมมาประธานสี่ด้วยคือบาปกรรมชั่วใดๆที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย ที่ทำที่พูดออกไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยจะต้องมานั่งสำนึกเสียใจได้ภายหลังอย่าได้ทำซะดีกว่า เนี่ย ถ้าทำแล้ว ก็อย่าเอามาติดจิตอีก อย่าให้เกิดขึ้นอีกเนี่ยสัมปทานสี่ ส่วนบุญกุศลเนี่ยอันนี้ไม่ได้ทำ เนี่ย ก็ ทำให้ยิ่งขึ้นไปที่มันยิ่งขึ้นไปแล้วรักษาให้ดีมันจะเริญขึ้นงอกงามไปอีกอย่ามันกลายมาเป็นบาปกรรมชั่วอีกเนี่ย นี่อยู่ในสัพพประธานสี่มันก็อยู่ในหลักธรรมที่พระเจ้าวางไว้ในวันมาฆบูชาว่าข้อหนึ่งสัพพปาปัสสะการนังละบาปกรรมชั่วทั้งปวงโดยเด็ดขาด ข้อสองกุศลสุปสัมปทา ทำกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เนี่ยข้อสามสัจจิตตปริโยชปนัง มันฝึกฝนจิตใจชำระจิตใจของตัวเองให้ถึงความบริสุทธิ์คือพระนิพพาน เอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามข้อนี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธเจ้าในอดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต วางรากฐานธรรมอยู่สามข้อนี้ เพราะฉะนั้น คนที่มันเดินอยู่ในแต่ในฝ่ายบาปกรรมชั่ว มันก็ ยากตั้งแต่แรกแล้ว แต่คนที่มันเกิดมามันเดินแต่ในฝ่ายบุญกุศลแต่ความดีมันก็โชคดีไปเลย แต่ไม่ใช่ว่าคนที่ทำบาปกรรมชั่วที่ก็เป็นอวิชชาด้วยความไม่รู้ แล้วจะต้องชั่วตลอดแต่เขากลับใจได้ สำนึกผิดถึงใจแล้วไม่กรรมทำบาปกรรมชั่วอีก ละบาปกรรมชั่วเด็ดขาดแล้วก็เจริญในศีลสมาธิปัญญาก็บรรลุนิพพานได้เช่นองคุลิมานเป็นต้น องคุลิมานฆ่าคนตั้ง999คนจะฆ่าแม่ตัวเองแล้วจะฆ่าพระพุทธเจ้าสุดท้าย สำนึกผิดถึงใจก็ วางดาบประหารนิพพานเลย จอมโจรเนี่ย ลูกศิษย์ของสามเณรสังกิจจาเนี่ย500ฆ่าคนโดยแทบจะ ไม่กระพริบตาเลย แบบจอมโจรโหดมากเลย500คน แต่ละคนเนี่ย จะฟันเอาดาบฟันคอสามเณรสังกิจจะที่เป็นพระอรหันต์ เพื่อบูชายัญ ดาบของจอมโจรทุกคนเนี่ย ฟันตอไม้เหมือนฟันหยวกกล้วย แต่จอมโจรทั้ง500เอาดาบมาฟันคอสามเณรสังกิจจะ พอดาบจะถึงคอสามเณรงอหมดเลยดาบทุกเล่มงอหมด ไม่ถึงคอสามเณรเลย จอมโจรทั้งหมดก้มกราบสามเณรตั้งแต่หัวหน้าโจรจนถึงลูกน้องว่า ดาบไม่มีวิญญาณ ไม่มีชีวิตจิตใจ ยังรู้คุณค่าว่าสามเณรเป็นคนดี เป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์ เราอะเป็นผู้มีชีวิตจิตใจ สู้ดาบยังไม่ได้เลย ไม่เห็นคุณงามความดีของสามเณรโยนดาบทิ้งหมดอะ ก้มลงกราบสามเณรตั้งแต่หัวหน้าโจรจนถึงลูกน้อง แล้วก็ยอมเป็นลูกศิษย์สามเณร สามเณรก็พาไปฟังธรรมพระเจ้าก็บรรลุพระนิพพานหมดเลย เพราะฉะนั้นแม้แต่จะเคยทำบาปกรรมชั่วถ้าละบาปกรรมชั่วโดยเด็ดขาดที่ใจ แล้วก็ เข้าถึงความดีที่ใจแล้วสุดท้ายก็ถึงความบริสุทธิ์ที่ใจเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนชั่วก็ต้องชั่วตลอดไป คนชั่วก็อาจจะเป็นคนดีได้ นั่นแหละทุกคนน่ะอย่าดูถูกคนอื่น เพราะว่าถ้าเขากลับใจได้เขาก็จะสามารถรู้มรรคผลนิพพานได้เหมือนกัน แต่ที่เขากลับใจไม่ได้ คนชั่วกลับใจแล้วบรรลุมรรคผลนิพพานปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนบรรลุนิพพานได้อันนี้ก็กรณีหนึ่งแต่คนเนี่ยไม่ชั่วถึงขนาดองคุลิมานไม่ได้บาปกรรมชั่วถึง จอมโจร500แต่ดื้อ ไอ้ขี้ดื้อ พวกขี้ดื้อ พระเจ้าตรัสว่าตถาคตชักสะพานเสีย คนชั่ว บาปกรรมชั่วทำชั่วขนาดนั้นพระเจ้าสอนให้บรรลุอรหันต์ แต่คนที่ขี้ดื้อพระเจ้าตรัสว่าตถาคตชักสะพานเสีย เพราะนั้นไอ้ผู้ที่ฟังธรรมไม่รู้เรื่อง ปฏิบัติธรรมไม่รู้เรื่อง มันขี้ดื้อตัวเดียวโดยทิฏฐิมานะของตัวเอง ที่บอกว่าขี้งก ขี้หึงขี้หวงขี้ห่วง ขี้อิจฉาริษยา ขี้หงุดหงิดรำคาญขี้ไม่พอใจ ขี้โลภขี้โกรธขี้หลง ก็เพราะว่าขี้ดื้อไอ้พวกนี้ขี้ดื้อ สอนไม่ได้ แต่คนทำบาปกรรม หนักขนาดนั้นน่ะองคุลิมานเอ่ยจอมโจร500และมีมากกว่านี้อีก พุทธเจ้าสอนนิพพานได้บรรลุนิพพานได้แต่พระองค์ตรัสเลยว่าพวกขี้ดื้อ มีทิฏฐิมานะมากตถาคตชักสะพานเสียไม่ทอดสะพานให้ หมดโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าเมตตาไม่มีสุดมานที่ว่าชักสะพานเสียไม่ใช่ว่าไม่เมตตาแต่เมตตาไม่ได้เพราะว่ามันขี้ดื้อพวกขี้ดื้อ ขี้งกขี้หึงขี้หวงขี้ห่วงขี้โลภขี้โกรธขี้หลงขี้อิจฉาริษยาขี้ไม่พอใจ ขี้หงุดหงิดขี้รำคาญ ขี้วิตกกังวล ขี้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 มาเนี่ยตายขี้ดื้อสอนอะไรก็ไม่เอาดื้อ ดื้ออย่างเดียวไม่ฟัง เอาแต่ทิฏฐิมานะของเจ้าตัวเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาคตชักสะพานเสียจะเห็นว่า คนโง่พุทธคนโง่คนที่ทำบาปกรรมขนาดนั้นนะพุทธเจ้าสอนให้บรรลุอรหันต์จำนวนมาก แต่สำหรับคนขี้ดื้อ โดยทิฏฐิมานะ เนี่ย พระพุทธเจ้าชักสะพานเสีย มันจึงไม่สามารถรู้ธรรมเห็นธรรมได้ อันนี้คือบัวประเภทที่สี่ คือพวกขี้ดื้อ ว่าไม่ใช่ว่าบัวประเภทที่สี่นี่คือคนโง่นะ คนโง่พระพุทธเจ้าสอนให้นิพพานก็มีเช่นว่า พระจุลปันถกเนี่ยโง่มากเลย เพราะว่าในชาติก่อนนั้นเนี่ย เคยไป หัวเราะเยาะหลวงตาแก่ๆองค์หนึ่งที่สวดมนต์ไม่ได้ หลวงตาท่านเสียใจอายเขาก็เลยสึกไป ต้องไปตกนรกเกิดมาก็โดยกรรมผลกรรมนั้น กลายเป็นคนโง่งม ท่อง ทำเนี่ยได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าแค่บรรทัดเดียวก็แทบจะจำไม่ได้แล้ว ไม่มีใครสอนได้พี่ชายตัวเองเป็นพระอรหันต์ก็สอนไม่ได้ใครสอนก็ไม่ได้ สุดท้ายถูกไล่ออกจากวัดไป เดินร้องไห้ออกหน้าวัดมาพุทธเจ้าไปดักว่าเจ้าบวชมาเพื่อบูชาใครล่ะบอกว่าบูชาพระพุทธเจ้าเอาทำไมเธอไม่นึกถึงเราก็ พระเจ้าก็ไปสอนแล้วก็ เป็นคนโง่งมมากสอนไม่ได้ก็เลยให้ถือผ้าไว้ในมือแล้วคอยลูบไว้ไม่ต้องไปเรียนอะไรมากเอาผ้าขาวบริสุทธิ์ พระเจ้าประทานไว้ให้ ก็ให้เอามือซ้ายถือผ้าขาวไม่ต้องวาง กำไว้แน่นกำผ้าขาวไว้ไม่ต้องวางผ้าขาวส่วนจะทำอะไรก็มือขวาทำแล้วก็ว่างเมื่อไหร่ก็มือขวาเนี่ยคอยมาลูบผ้าไว้เรื่อย แล้วก็ให้ท่อง ว่าละโชหละนางละชังหละติคือหมายถึงว่าผ้าเนี่ยมันเป็นของที่สะอาดบริสุทธิ์โดยธรรมชาติของมัน แต่มันเศร้าหมองเพราะว่ามีสิ่งแปลกปลอมภายนอกมา ทำให้มันเนี่ย ต้องเศร้าหมองไป แต่ตอนที่ให้ท่องเนี่ยก็ท่องไม่รู้เรื่องแล้วก็เอาสั้นๆแค่นี้พอแล้ว ก็มือลูบผ้าไปเรื่อย ว่าผ้าเนี่ยมันเป็นของที่สะอาดบริสุทธิ์ที่พระเจ้าประทานให้โอ้โหรักมากเลยพระเจ้าเนรมิตให้เนี่ยเมื่อไงก็ไม่ทราบประทานให้เนี่ยเป็นขาวบริสุทธิ์มากเลยโอ้โหสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ใครก็ต้องโอ้โหแบบรักมากเลยนี่พระเจ้าประทานให้เป็นพิเศษ เอามือกำไว้ไม่ปล่อยวางเลย พระเจ้าสั่งไงก็ต้องทำอย่างนั้นเลยเพราะว่าให้เรียนไม่รู้เรื่องนะถ้าเรียนไม่รู้เรื่อง ก็กำผ้าไว้ อย่างเดียวไม่วาง พอแบมือออกมาเนี่ย ผ้าที่พระเจ้าให้มาสีขาวรักมากเลย คิดดูได้คนเราอะขี้มือกำไม่เหงื่อไม่รู้มีเท่าไหร่อะเหงื่อขี้มือพอกำมาผ้าดำปื้นเลยแล้วแถมยังเอามือขวาเนี่ยเปื้อนอะไรก็มาเช็ด อยู่เรื่อย พอแค่นั้นแน่ เห็นผ้าที่พระเจ้าเนี่ยเป็นสีขาวบริสุทธิ์โดยธรรมชาติของเขาเองจิตเดิมแท้ประภัสสรังจิตตังจิตเดิมแท้ประภัสสรเหมือนดังผ้าขาวนะแต่เศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่จรมาคือสองสิ่งภายนอกเนี่ย มันจรมาจึงทำให้ผ้าเนี้ย มันเสียความบริสุทธิ์ผุดผ่องไป จิตเดิมแท้ของเราทุกคนมีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เหมือนดังผ้าขาวนี้แต่สิ่งที่มันจรมาภายนอกในความคิดความเห็นของเราได้ทิฏฐิมานะ ในความยึดมั่นถือมั่นมันมาทำให้ จิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ยมันเหมือนผ้าขาวที่ เศร้าหมองไป มันไม่ใช่ความเศร้าหมองเกิดจากในเนื้อผ้า แค่นั้นแน่ พอแบมือมาผ้าดำปุ๊บ โอ้ ร่างกายเรานี่ช่างสกปรกสิ้นดี ทำให้ผ้าสีขาวของพระเจ้าประทานให้มาเนี่ย ต้อง ดำเศร้าหมอง ร่างกายของเรานี่ไอ้สกปรกไปเพราะร่างกายของเราที่มือไปกำไว้ข้างหนึ่งแล้วมือลูกเลย ร่างกายของเรานี่ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นเลย ก็บรรลุนิพพานเลย เนี่ยคนโง่พระพุทธเจ้าสอนให้นิพพานได้ จอมโจรพระพุทธเจ้าสอนนิพพานได้แต่คนขี้ดื้อ พระพุทธเจ้าชักสะพานเสีย ต้องพิจารณาตนเอง คนโง่ คนน้อยอภัพอับวาสนาพระพุทธเจ้าสอนให้นิพพานได้ จอมโจรพระพุทธเจ้าสอนให้นิพพานได้แต่คนขี้ดื้อ มีแต่ความคิดเห็นของตัวเอง ตามใจตัวเองได้ทิฏฐิมานะของตัวเองได้ความยึดมั่นถือมั่น ไม่ฟังใครเอาแต่ใจตนเองพุทธเจ้าชักสะพานเสีย ท่าน จะ ยอมจมอยู่ในโลกของความทุกข์ยอมจมอยู่ในโลกมืดทุกภพทุกชาติ มันก็อยู่ด้วยทิฏฐิมานะความคิดความเห็นของตัวท่านเองด้วยความยึดมั่นถือมั่น ยอมที่จะจมอยู่ในความทุกข์ทั้งในภพชาตินี้และในภพชาติต่อๆไป ไม่ฟังธรรมไม่ฟังธรรมจากใคร ไม่ฟัง เอาแต่ใจตนเองฟังธรรมก็คิดเอง คิดเอง แล้วก็คิดเองเออเองหมดเลยทุกอย่างไม่ฟังธรรมเลยมีแต่ขี้ดื้อ มีแต่ทิฏฐิมานะมีแต่เอาแต่ใจตัวเอง ปฏิบัติตามความคิดเห็นตัวเองไม่ปฏิบัติตามธรรม เนี่ยพระพุทธเจ้า ชักสะพานเสียพวกขี้ดื้อนี่พวกทิฏฐิมานะโดยทิฏฐิมานะเอง เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันรู้ตัวแบบนี้แล้วก็ก่อนที่จะตายให้มันแก้ไขกับกายซะ ใครคิดขี้ดื้อ เนี่ยก็แก้ไขกับกาย หลายคนขี้ดื้อ แต่พอถึงวันเกิดหลวงตาทิ้ง เนี่ย วันปีใหม่ทีนึง เอาแล้วมาขอเข้ามาแล้ว ขอเข้ามาว่า ไอ้ที่อยู่ด้วยกันนะไม่เคยปฏิบัติตามคำสอนเลย โกหก ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนหรอกที่อยู่นั่นน่ะฟังกันมานะบอกว่าปฏิบัติตามคำสอนน่ะแท้จริงไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนหรอกโกหก โกหก พอถึงวันเกิดทีก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอเข้ามาที แต่ขอเข้ามาเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ปฏิบัติ ตาม ปฏิบัติมีชีวิตอยู่ด้วยความยึดมั่นถือมั่นตามความคิดเห็นตัวเอง แต่พอถึง ปีใหม่ทีนึงวันเกิดมาขอเข้ามาอีกแล้วว่าที่อยู่ด้วยกันมาบอกว่าไม่ยึดอะไรเลยปล่อยวางหมด ใจว่างเปล่าหัวกวงโบหมดแล้วใจว่างเปล่าไม่ยึดอะไรสักอย่างเดียวไม่คิดอะไรเลย โกหกไม่เคยได้ปฏิบัติตามหรอกไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนเลย อยู่ด้วยกันด้วยความโกหกตลอดเวลา เนี่ยเขาเรียกว่าขี้ดื้อ ขี้ดื้อโกหกพุทธเจ้า โกหกพระธรรมโกหกพระยาสงฆ์โกหกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โกหกตัวเอง แล้วหลายคนโกหกจนตาย พอตายแล้วก็ร้องห่มร้องไห้มากราบเท้า ก่อนตายมากราบเท้า ต่อหน้าคนจำนวนมากมาย ว่าที่อยู่ด้วยกันมาไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนไอ้ที่บอกว่าปฏิบัติไม่เคยปฏิบัติตามคำสอนเลย โกหก รับสารภาพว่าโกอยู่ด้วยกันด้วยความโกหกมาตลอด ร้องห่มร้องไห้ เอาบอกว่างั้นก็พิจารณาความตายก็ที่ว่าสังขารไม่เที่ยง พิจารณาไม่เป็นพิจารณาไม่เป็น สังขารไม่เที่ยงก็พิจารณาไม่เป็นไม่เคยพิจารณาเลยเอาไหนบอกว่าที่บอกว่ามาพิจารณาส่งการบ้านแล้วมาพิจารณาว่าพิจารณาความตายพิจารณาไม่เที่ยงแบบอย่างงู้นอย่างเนี้ยแล้วเป็นไงอ่ะ โกหกความจริงไม่ได้พิจารณาหรอกส่งการบ้านไปอย่างนั้นเองเสือกส่งไปอย่างนั้นเอง โกหก อ้าวอย่างนั้นน่ะพิจารณาความตายไม่เป็นกับพุทโธพุทโธเข้า พุทโธไม่เป็นพุทโธไม่เป็นผมกลัวตายหนูกลัวตายผมกลัวตายหนูกลัวตาย ไม่เคยทำไม่เคยทำเอ้าพุทโธก็ไม่เคยทำ แล้วไปอยู่ ด้วยกันมา ไม่เคยทำไม่เคยทำโกหกโกหกไอ้ที่ส่งการบ้านมาปฏิบัติอย่างนู้นปฏิบัติอย่างเงี้ย ไม่เคยทำเลย โกหก แล้วหลายคนก็มารับสารภาพโกหกว่าแต่งการบ้าน เพราะว่ามันออกอากาศด้วย แล้วก็พูดใส่ไมค์ด้วย ก็พูดให้มาดูดีทุกอย่าง แต่ส่งการบ้านเนี่ยส่งการบ้านแต่ง พูดให้มาดูดี แต่จริงๆแล้วไม่เคยปฏิบัติตามที่ส่งการบ้านหรอก มีคนถามหลวงตาว่าหลวงตาไม่รู้หรอว่าลูกศิษย์ส่งการบ้านโกหกทั้งนั้นมีความไปอยู่ด้วยกันด้วยความโกหกบอกเฮ้ยขี้เกียจจะรู้ทำไมจะไม่รู้ แต่ก็จะทำยังไงได้แล้ว เราจะทำยังไงกับเขาได้ เราสอนเช้าค่ำเช้าค่ำ เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนก็สอน ทุกอย่างให้ฟรีหมดให้เปล่าหมด ที่พักก็ฟรีน้ำฟรีไฟฟรีอาหารฟรีธรรมะฟรีอากาศฟรี ที่อยู่อาศัยฟรี ธรรมะให้ฟรีเช้าค่ำ เหน็ดเหนื่อยไม่สบายยังไงไม่เคยพูด ทุ่มเทให้ตลอดชีวิต สอนมา หลายสิบปี ตั้งแต่เป็นฆราวาสเป็นผู้รักษา ไม่เคยได้หยุดหย่อน แล้วไม่รู้หรอว่าลูกศิษย์โกหกอ่ะ มีคนเลยคนถามว่าลูกศิษย์ตกกันบ้านโกหกกันตั้งขนาดนั้นไม่รู้เหรอโอ้ยทำไมจะไม่รู้ล่ะ แต่รู้แล้วจะทำยังไงได้ล่ะ ก็ดุด่าว่ากล่าวกันไปอ่ะ แต่ดุด่าว่ากล่าวไปไม่เหมือนกับเอาน้ำรดหัวตอที่มันตายแล้ว น้ำของพระธรรม เป็นน้ำอมฤตขนาดไหน แต่มันลดหัวตอที่มันตายแล้ว มันคนมันตายด้านนะคนมันตายด้านใจมันตายด้านลดยังไงใจมันตายด้านแล้วมันไม่มีโอกาสแล้ว อยู่ด้วยกันด้วยความโกหก แล้วก็เป็นเช่นเนี้ย วันแล้ววันเล่า แล้วก็ส่งการบ้านกันมาสุดท้ายก็มารับสารภาพ ที่ส่งการบ้านมา ปรุงแต่งหลอกลวง ไม่จริงขอเข้ามาเนี่ย เพิ่งมาไม่กี่วันก็มีเนี่ย ส่งการบ้านมาทั้งหลาย บอกว่าขอเข้ามาว่าไอ้ที่ตกการบ้านปรุงแต่งมาว่าตกการบ้านดีอย่างนั้นปฏิบัติเห็นอย่างนั้นรู้อย่างเงี้ย จริงๆอ่ะไม่เคยรู้เห็นตามนั้นเลยไม่เคยปฏิบัติตามนั้น แล้วท่านดูที่ว่า บาปกรรมที่ท่านทำไว้ต่อพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุญกุศลก็ไม่สร้างอยู่ด้วยการได้โกหกหลอกลวงได้บาปกรรมอีกแล้วท่านจะเป็นยังไงล่ะอันเนี้ย ในชีวิตปัจจุบันเป็นยังไงตายแล้วจะเป็นยังไงไม่ต้องพูดถึงโอ้ รู้ทั้งรู้แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะแม้แต่พุทธเจ้าก็ตถาคตชักสะพานเสียนะ เนี่ย ไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆเราจะทำยังไงได้แล้วแบบนี้ กรรมใด ก็ต้องเป็นไปตาม ผู้ใดสร้างกรรมนั้นไว้กรรมุนาวัตติโลโก ผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ย่อมได้รับผลกรรม อย่างนั้นโดยแน่ได้แน่นอนพระเจ้าตรัสไว้ กัมมุนาวัตติโลโก ผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมนั้นอย่างแน่นอน ผู้ใดทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ผู้ใดได้ทำกรรมชั่วไว้ย่อมได้รับผลชั่ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้